สวัสดีครับ ผมจักรีเอียดแก้วครับ ปัจจุบันนี้ก็อายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ผมทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนนะครับ ผมเป็นกรดไหลย้อนมาปีกว่าแล้วครับ อาการของผมก็มีอาการก็ปวดแสบปวดร้อนที่ท้องนะครับ แล้วก็ปวดแสบปวดร้อนที่กลางอก แล้วก็ที่ลำคอก็เสียงแหบเสียงแห้ง แล้วก็มีไอด้วยครับ ผมก็ดูแลตัวเองมาหนึ่งปีกว่าแล้วครับ ตอนนี้ก็ทานทุกอย่างนะครับ อะไรที่ว่าดีสมุนไพร อะไรที่ว่าดียา อะไรที่ว่าดีผมก็เอามาทานหมด มันก็ไม่ทำให้โรคนี้หายไปจากผม ก็จนมาวันหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เข้าโครงการของขมิ้นชันสูตรละลายน้ำสูตรใหม่ ผมทานได้สี่วันแรก อาการของผมที่เป็นมาก็ทุเลาเบาบางลงครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ทานมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ทานได้หนึ่งกล่องกับหกแคปซูลนะครับ ผมทานวันละสามแคปซูลนะครับ ก็คือเช้าเที่ยงเย็นก่อนอาหาร สิบห้าถึงสามสิบ นาที หลังจากที่ผมทานไปหนึ่งกล่องกับหกแคปซูล อาการผมก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะครับ ก็ผมทำงานได้เต็มที่มากขึ้นนะครับ มีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วผมคิดว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรเข้มข้น เอาอยู่ครับสูตรนี้ แล้วผมจะทานขมิ้นชันสูตรละลายน้ำสูตรใหม่นี้ต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ